ลงมาได้มันล้อมเลย ยายเนี่ย ถ้ายายออกไปเลยน่ะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกยายห่วงเด็กยายก็กระโดดลงมาช่วยมันถ้าไม่ช่วยมันมันจะโดนตีอีกเท่าไหร่ เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นบ้าขนาดยายไม่มีอะไรมันบอกว่าจับไปถามว่ามึงจะจับกูทำไมเนี่ย มันยังจับเลยอ่ะแล้วมันหาว่าเรามีอาวุธมันบ้าป่ะ ดีนะว่ามีเขาถ่ายรูปยายไว้ ถ้าไม่มีคนถ่ายรูปไว้ยายก็ผิด แล้วลองคิดดูสิใช่ไหม ทำไมมันไม่คิดมั่งว่า ประชาชนเขาออกมาเรียกร้อง ก็ทำตามประชาชนใช่ไหมบ้านเมืองเราจะได้สงบ จะได้อยู่ได้ ไม่ใช่ แหมยายก็ไม่อยากจะพูดเยอะๆเนาะ ภาษีก็กู้ทุกปี เงินที่เก็บภาษีก็ไม่ได้ตามจำนวนแล้วมันจะอยู่กันยังไงประชาชนจะกินอะไรเดี๋ยวนี้แม้แต่ ภาษีโกเต็ก มันยังเก็บเลย แล้วคิดดูสิมันมีประเทศไหนเขาทำ ยายก็อยากจะรู้ว่าประชาชนที่อยู่เฉยอยู่เงียบอยู่แบบ ไอ้เนี่ยอยู่ได้ยังไง แต่ก่อนเนี่ยยายพูดมาเนี่ยนะไม่ใช่เพิ่งพูดนะตั้งแต่ยายออกจากม็อบมาออกมาเนี่ยตามม็อบเด็กๆเนี่ยแต่ก่อนยายก็ม็อบเสื้อแดง แต่ว่าคนไทยเราน่ะพูดง่ายๆว่า แบบอารมณ์อร่วยไม่อยากจะรุนแรง ใช่ไหม ก็ดูสิเด็กๆไปมันมีอะไร มีลูกแก้วหนังกระติก มันไปทำอะไรมันได้อ่ะ มันก็มีติดมือติดไม้กันไปอย่างนั้นแหละ เด็กมันออกมาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแก๊สน้ำตาเนาะเดินก็ไม่ถูก ยายก็วิ่งไปซื้อน้ำเกลือซื้อของซื้ออะไรมาให้มันกิน
ป้าเป้าได้รับบาดเจ็บไหมคะ
ไม่เขาไม่ได้ทำอะไรยายไม่ได้ทำเขาก็ได้แต่
ไม่เป็นไร
จูงยายไปขึ้นรถ แหม อายุจะ70แล้วมันจะมีแรงตรงไหน ไม่มีแรงหรอก แต่ยายสู้น่ะ ยายมาเป็นกำลังใจให้เด็ก ให้ความอบอุ่นกับเด็กๆแล้วละยายก็ พูดแบบว่าช่วย